ต้นไผ่หวาน ชื่อวิทยาศาสตร์ แบมบูซา สปีชีส์ ชื่อวงศ์ กรามิเนอี ลักษณะวิสัย ไม้ยืนต้น ลักษณะเด่น เป็นไผ่ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ลักษณะกอเป็นพุ่มแน่น มีลักษณะทางพฤกษศาสตร์คล้ายกับไผ่ลวก ลำต้นตรง ไม่มีหนาม ลำต้นสูงเต็มที่ประมาณ 4-5 เมตร มีการแตกกิ่งจำนวน 2-5 กิ่งตลอดลำต้น ใบเป็นรูปแถบสีเขียวสด กาบหุ้มบริเวณข้อเป็นรูปสามเหลี่ยมสีเขียวอมเหลือง มีขนสีน้ำตาลปกคลุมหรือเกลี้ยง สถานที่พบสามารถพบได้บริเวณซอยหน้าบ้านพักอาจารย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต